หนึ่งจุดเก้า นะครับ ไอ ดี ตันแห้งนะครับพี่น้องนี่ขวดออกขวดออกอุ้ยกองจูนพูนมึงที่ละพุ่นมันสิแลนออกได้จังไหนรถคันนี้เราแลนบ่ออกเลยนะครับเราแลนได้บ่ถึงร้อยนะครับก็คือป๋าเรามึงติดตามทางคลิปมาโดนแล้วนะครับเราก็ได้ตัดสินใจนะครับได้เดินทางเข้ามาปรึกษาทางร้านทางร้านก็แนะนำให้ล้าง ไอ ดี นะครับสำหรับรถคันนี้วิ่งในห้าหมื่นกิโลเองนะครับเดี๋ยวเรามาถามมึงนะครับว่าสร้างถอด ไอ ดี ออกมามันจะเป็นจังไดนะครับสำหรับรถคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการถอด ไอ ดี ออกนะครับว่ามันจะดำแห้งส่ำใดสร้างเราก็ยืนเกาหัวยอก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 แทนที่มึงสิฟ้าวเฮ็ดงานหามึงกลัวมึงเอ้ยนั่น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 จักสีบวยสีเบอีหยังเอาเดี๋ยวเราจะมาทำการหลือเลยนะครับว่ามันจะดำแค่ไหน อ่าป๋าละว่าล้าง ไอ ดี อุด อี จี อาร์ นะครับแล้วก็ยกเลิกโค้ดนะครับในสเต็ปนี้ทางร้านเฮา สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแถมเสื้อร้านหนึ่งโตนะครับสำหรับคนสนใจที่จะมาล้าง ไอ ดี อ่านี่ช่างเหลิมก็เลยทำการถอด ไอ ดี ออกมานะครับนี่เพิ่นว่าโอ้หูมันน้อยๆครับนี่ ไอ ดี มันหูมันน้อยๆบาดนี้พ่อขี่ขะเมานี่เห็นบ่ครับเพิ่นสีหูให้มึงนี่เห็นบ่ครับ หูน้อยๆครับที่มันเหลือเพราะว่าขะเมานะครับมันเข้าไปตันหู ไอ ดี นะครับช่างเหลิมเพิ่นก็พยายามอธิบายให้ฟังนะครับว่าหูมันน้อยเออขี้ขะเมามันไปจับเนี่ยปึ๊บมันก็ตันหูมันเนาะครับเฮ็ดจังไดรถมันสิแล่นออกนะครับเพราะว่าอากาศมันบ่เข้านี่เพิ่นพยายามอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับอ่าสิไปแล้วบาดนี้บักนั่งมึงก็นั่งอยู่อ่ะ นี่เพิ่นพยายามอธิบายให้ฟังว่าหูมันน้อยเด้อป๋านี่นี่นี่เห็นบ่นี่เพิ่นสิให้หูมันให้มึงมันเหลือหูซ้ำนี่ครับอากาศมันเข้าบ่ได้แล้วอ่าสิให้รถเจ้าแล่นออกจังไดป๋าเพิ่นว่า ถ้าล้างออกนี่เฮ็ดจังไดก็แล่นดีป๋าถ้ามึงเด้อป๋าแล้วสิว่าจังไดถ้าล้างออกแล้วนี่นี่นี่เพิ่นขวดออกมานะครับพี่น้องตัวนี้คือสำหรับ ยู ไอ ดี เด้อครับอ่า ไอ ดี ยังซ้ำนี่จักสิว่าจังไดแล้วนี่นี่นี่เห็นบ่สร้างขวดออกขวดออกขวดออก อุ้ยขวดยากสำนะมันเทิงเหนียวเทิงแกนครับมาขี้ขะเมาตัวนี้นะครับเฮาพยายามขวดออกนะครับแล้วก็จะเอาน้ำไปล้างไปยิงทรายน้ำนะครับให้มันขัดผิวขัดหยังให้มันเหลื่อมเมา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 คือของใหม่นะครับอ่าของใหม่มาจากโรงงาน เดี๋ยวเฮาถามมึงนะครับว่ามันสิใหม่ส่ำใดนี่นี่ช่างเหลิมขวดออกโอ้เพื่อสิขวดออกแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าสิยิงไปไปยิงทรายเลยมันก็สิดำเครื่องยิงทรายเฮานะครับอ่าตัวนี้ก็คืออยู่ข้างเครื่องนะครับเขาเอิ้นพอร์ต ไอ ดี นะครับอ่านี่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 เห็นบ่ครับนี่แต่ละหูแต่ละหู ตัวนี้ก็ยังหูน้อยๆครับอ่าแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายตอน บ่ได้ขวดให้มึงเนาะครับเพราะว่าเฮาฟ้าวแฮงงานมันเร่งนะครับผม อ่าตัวนี้กำลังขวดข้างเครื่องนะครับพอร์ต ไอ ดี นะครับขวดออกนี่ขึ้นมึงที่ละพี่น้องเอามารวมกันมันถ้วยกาไก่หนึ่งพุ่นนี้ครับขี้ขะเมาพูนพูน เห็นบ่เห็นบ่อ่านั่นนั่นขวดออกมาอีกแล้วขวดออกมาอีกแล้ว โอ้ยหลายแห้งครับเทิงเปียกเทิงแกนครับเป็นครับอ่าเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้นะครับเดี๋ยวเรามาถามมึงว่า มันจะสะอาดส่ำใดนะครับตัวนี้ช่างโป่งกำลังทำการยิงนะครับยิง ไอ ดี นะครับมึงนี่แหละครับอุ้ยดำแห้งครับอ่ายิงออกมาแล้วสิเป็นจังไดถามมึงครับถาชมครับผม นี่ยิงออกมาแล้วนะครับในการยิงทราย ไอ ดี นะครับอ่าสภาพ ไอ ดี ก็จะประมาณนี้ครับเห็นหูมันบ่ครับบาดหูมันใหญ่ขึ้นบ่ครับเพราะว่าตอนนั้นขี้เขม่ามันจับ อ่าขี้เขม่ามันจับบาดนี้เห็นบ่หูหูมันน้อยๆซ้ำนี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า ถ้าขี้เขม่ามันจับแน่ปึ๊บมันก็จะมันก็จะตันเนาะครับสำหรับคันนี้คือเพิ่นล้างอุด แล้วก็ยกเลิกโค้ดเนี่ยคือจบไปเลยนะครับบ่ต้องมาล้างอีกครับผม อ่าสำหรับข้างเครื่องเนาะครับที่ว่าพอร์ต ไอ ดี นะครับนี่เฮาก็ได้ทำการ ล้างนะครับมันก็ล้างซ้ำล้างได้เนาะครับพี่น้องตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ข้างเครื่องนะครับมันจะลงไปหาหัวลูกสูบลงไปหาวาล์วนะครับ อ่านี่นะครับตอนนี้ทำการประกอบแล้วครับพี่น้องเริ่มทยอยกันประกอบแล้วอ่านี่ขันน็อตปุ๊บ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 อ่านี่นี่เดี๋ยวตอนนี้ก็คือขั้นตอนการอัดไฟนะครับก็คือยกเลิกระบบ อี จี อาร์ ออกไปเลยนะครับพี่น้องสำหรับโค้ดไฟจะบ่เด้งขึ้นอีกนะครับสำหรับ อี จี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเฮาก็ประกอบแล้วนี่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 เพิ่นสิให้มึงว่านี่เด้อทางร้านเฮาอุด อี จี อาร์ ให้แบบนี้นะครับแผ่นหนาท่ออลูมิเนียมแบบดีนะครับท่อน้ำวนอ่านี่เห็นบ่ครับ เป็นจังใดเป็นจังไดทาง ร้านเฮานะครับนี่ก็จะทำการไปลองรถกับลูกค้านะครับเพิ่นจะว่าจังใดโอเคครับผม
นะฮะ ทำการมาลองครับ มาเปิดแอร์ได้ตาเลย
ครับ ลองเบิ่นเบิ่งแล้วบ่
เบิ้ลเบิ้งแล้วครับ
บ่มีควันเนาะ
ควันควันนี่อยากมีอยู่ครับแต่ห่างอาจจะเป็นควันข้างเก่าเพราะว่ามันอยากตันเอง
แม่นแม่น
แมนตัวนี้
ต้องไปไปไปเบิ่น
ต้องทางขี่เข้ามาออกให้เบิดครับแต่ว่าบ่ไหลดิ บ่ไหลคือตัวเก่าตัวเก่านี่ไหลเลยเศร้าไหลแล้วครับแต่ควันดำกันอยากมีแน่อยู่
เซาเซาเซาไหลแล้วเนาะโอเคแล้ว
แมนคือรถผ่านการใช้งานมาบันพวกขี่เข้ามานี่มันไปตันอยู่พอร์ตไอดีนะครับบันผมไปล้างทำความสะอาดมันก็เลย
แม่นแม่น
นะครับ ขี่ลองมือครับว่ามันดีต่างเก่าบ่
โอ้ โอเคอยู่ครับ
โอเคเนาะปลาเนาะ
แม่นแม่นมัน
ต่างกันบ่ปลากับรอบแรก
มันพุ่ง ฮะ
ต่างกันบ่กับรอบแรก
แม่นแม่น
โอ้
ตอนก่อนผมสิมา มันมันแล่นได้บ่เกินร้อยเด้
อ๋อ
มันมันอืดไปเลยนะ
ครับ
ที่แรกมันก็พอนั่นแต่ว่าพอ เร่งจนสิขึ้นไปร้อย มันสิบ่ไปเลยบาดนี้มันสิคอมันสิทื่อไป
อืม ครับ เออเล่นวะ
แม่น
แต่ลองขี่บางปลาผมว่าประหยัดน้ำมันกว่าเก่าที่
แม่นแม่น
จนจนมันตัวนั้นมันตันแห้งไหมอากาศมันเข้าหน่อยมันมันกินน้ำมันหลายกว่า อ่านะครับปกติ
กินเอ่อกินน้ำมันหลายอักน้ำมันเข้าหลายบาดนี้อากาศบ่พอ
แมน แมนมันก็เลยเผาไหม้น้ำมันหลายกว่าอากาศที่น่ะ
แม่น
อ่า อ่าก็จบไปทีเรียบร้อยครับคันนี้ล้าง ไอ ดี อุด อี จี อาร์ แล้วก็ปิดโค้ดนะครับอ่า ตาเพิ่นมาแต่ วาเลนเฮานี่ละอ่าเพิ่นมาเฮ็ดนำเพิ่นว่าเพิ่นมานำรีวิวนะครับอ่าถ้าไปสนใจนะครับล้าง ไอ ดี อุด อี จี อาร์ หรือ remap เอาไปเฮ็ดนะครับ อ่าร้านนัดอะไหล่ซิ่งข้างตลาดเจริญศรีหรือที่โทรสอบถามก่อนกันนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้า ครับขอบคุณครับขอบคุณครับตาครับผม
ครับผม